ไหนด่าตะเฟืองลุงเลย
อืม
ไม่งั้นก็ที่เขาใส่จุดหรือเปล่า
เหมือนเหมือนนกขางวะ ได้ตัวไหน
เมื่อกี้ได้ เจ็ดหนึ่งเก้า
มาจากไหนเจ็ดหนึ่งเก้า
จุดแม่ครูจุดธูป
เลขทูบเหรอ อุ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับชาวบ้านนะครับเดินทางมาที่ใจกลางทุ่งนานะครับเพื่อที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกระดูกผีนะครับหลังจากที่ขุดเจอนะครับบริเวณทุ่งนาแห่งนี้นะครับผมชาวบ้านที่เดินทางมาที่นี่นะครับยังคงรอคอยตัวเลขธูปนะครับที่จุดและปักบนหลุมกระดูกนะครับวันนี้นะครับแม่ครูขวัญธิดาเทพนะครับผมได้มาทำพิธีในการบอกกล่าวเจ้าที่และก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณนะครับที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดนะ หลังจากงวดที่แล้วนะครับผมชาวบ้านที่มาเซ่นไหว้นะครับขอโชคลาภกับเจ้าที่นะฮะต่างได้โชคลาภกันทั้งตำบลนะครับผมวันนี้จึงเชื่อว่าหลังจากที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายนะฮะที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้นะครับผมจะได้โชคลาภกันแน่นอนนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขให้กับท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม
หาสมบัติ หาสมบัติ ได้ได้สร้อยทองบ่ มือผู้ใดได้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 หลายบ่ ทำอะไรนะยาย มาเก็บ
យប់នេះអើយនាងដេសាបានបីទូចំច
ฝันเนาะยาย
มีนูน
เด็กเยอะเยอะแยะมากมาย น่าจะสัมผัสได้ว่าน่าจะเป็นโรคที่ตายไปพร้อมๆกันแล้วจับเผาจับเผาแล้วก็ คนโตหน่อยก็จะโกยโกยมาใส่ ประมาณ
ทำอะไรล้างกระดูก
ใช้โชคดีทุกคนลูกนะ
มาได้
ไปเลยลูกเดินเลย ตัวยะดูตัวยะ
ถ่ายแต่แต่พูดง่าย
ธรรมดา
ยกมือประนมด้วย กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน
ธัมโมภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อืม
โอ้ยโอ้ยก็ อ่ะยัวรูยัวจะงือตัวพองเออโอ้ยแต่โกนเจ้าไอ้เนาก็ไม่เมียนรูเมียนจะงือเด้อก็ไม่เมียนจะเปียเมียนจะวะเออคือโอ้ยรู้โอ้ยก็โอ้ยได้จัดปรารถนาเนี่ยโมไงแน่ก็โอ้ยเรา
กิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ สัมป สุขมสุขายเวทนายสัมปจิสรติ
โอ้เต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 ้กัน
กรรมปัจจยา
ร้อยตัวหน้าเนาะร้อยเต้า
ตีนังเยโหติอนุกรรมกาสุขีปฏิทังกาเลนะกัม
ตาเต็ม
โภชนา
เรียกบ้านคืน
ตาเตจะตัสสมคันตวาย
ตกน้อย
สมาคตาภุเสอัน
ร้อยตัวหน้าเรื่อยๆ
เอนุโมทเรจิรัง
ร้อยเรื่อยๆตัวนะ เริ่มตกเลย
เล็บเจิงเลยได้วะ ร้อยตัวหน้าเรื่อยตัวหน้า
เออแต่ตรง
กันจักตาโภชาตายาธรรมมหากตารามนาธรรมา
ขอก่อนขอก่อน
สุขีทีขายุโก
ทานัง
เมธานัง จะโพสากินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาเอกราตังอิตายาสตานะโต
ยายตู้ซ่อนยายหนักยาย อ่าตายายตั้งอเด้อ
กมิกมิกช่วยกา
วันที่หนึ่งเด้อนี่
ดูให้
เต้ยจำได้เคยได้เรียนไปตีแต่น้องไอ้ต้นนะตระตากลาพาไปนี่ อะไรมือกาใจเลยเอาเลขมา
ใครมาวันนี้ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยเนาะ แล้วแต่บุญใครจะได้มากได้น้อย
แม่น่าจะพวงนุ่งเลย จานุกลมเลย แม่พรมแล้วเดี๋ยวแม่
ใส่แล้วค่ะ
น้องติ้งกับติ้งกับสารเดียวกันเด้อ
ยายช่วยทำบุญสร้างศาลเด้อ
ทำสร้างศาลหน่อย
เอาไว้ใต้โคนไว้เวลาตั้งศาลไว้ในศาล โอเคลูกโคกตักดอกไม้
จับมือของช่างภาพอยู่ จับมือมาเลยช่างภาพอย่าโอยเครื่อง
จ้องไว้ล้อนะ อยากอยากกินไปกี่ตักแล้ว ความนะความเตะบ้างนะ
บาน
บ้านเพื่อนบ้านเบอร์
ผมจะได้รับเองหมด
แม่ครูก็แม่ครูก็ลุ้นเหมือนกันครับ
ได้ตัวไหน
เมื่อกี้ได้ เจ็ดหนึ่งเก้า
มาจากไหนเจ็ดหนึ่งเก้า
จุดแม่ครูจุดธูปอะ
เลขทูบเหรอ อุ้ย เราชอบตัวไหนที่สุดเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยสามตัวเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเก้าเลยค่ะชอบมาก
ฮะ
เจ็ดหนึ่งไอ้เจ็ดหนึ่งเก้าชอบมากอะ
ชอบมากเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
เป็นทูบแล้วกันเนาะแม่ครูก็ไม่ก็กล้าฟันธงเดี๋ยวจะเสียตัวเองต้องให้คุณตาที่อยู่ที่นี่เป็นคน <laughs> เป็นคนได้และเป็นคนเสีย
อ๋อ
ได้เลขมาแล้ว
วันนี้ก็คือมาทำบุญ
ใช่
อ่านำพระมาสวดกี่รูปครับ
ค่ะ เก้ารูปค่ะ
เก้ารูปมาทำบุญให้อ่า
กับดวงวิญญาณทุกดวง
ทุกดวงเลย
ที่เราขุดขึ้นมาจาก
แล้วแม่ครูจะมาทรงหรือจะมาขอเลข
อืมจะมาทรงมาขอเลขยังก่อนเพราะนี่อันวันนี้เป็นวันที่สำคัญสุดแล้วน่าจะดีที่สุดแล้วแต่ว่าจะมาเพื่อสัมผัสวิญญาณนะคะ อ่าในเร็วๆนี้นะคะเพื่ออยากรู้ว่าที่ปล่อยไปอ่ะท่านมีคนไปเกิดไหมมีคนยังอยู่ไหมแล้วก็เผื่อจะได้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงกระซิบว่ามีโชคให้เราไหมอะไรเงี้ยค่ะเราฟังเสียงกระซิบเอาหรือไม่แน่เหมือนกันบอกไม่ถูกว่ามาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะเข้าทรงหรือว่าจะเข้ามาแบบไหนเรายังบอกไม่ได้ค่ะต้องดูสถานการณ์ว่าวันนั้น
ยัง
จะเป็นยังไง
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อวานน่ะที่แม่ครูมาที่นี่น่ะ คือบอกว่าเหตุเกิดระทึกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมที่เป็นข่าวใช่ไหมคะเมื่อวานคุณแม่มามาเสร็จแดดร้อนแบบนี้หนักกว่านี้อีกพอแดดร้อนมากเนาะแม่ก็เลยจุดธูปแล้วบอกว่า ดวงวิญญาณทุกดวงช่วยให้เราสะดวกใครที่อยากขึ้นจะได้ขึ้นอย่าให้ร้อนขนาดนี้เลยมันร้อนมากเลย แป๊บเดียวขณะที่ขุดนะคะก็มีความรู้สึกว่าจะมีคนอ่ามาอยู่ฝั่งตรงนู้นเนี่ยเด็กนี่แหละกวักมือให้เราไปขุดทางนู้นนะคะตรงจุดไปขุดแล้วก็ได้จริงๆสักพักหนึ่ง ฟ้าครึ้มลมเย็นเยือกฟ้าเริ่มส่งสัญญาณว่าขุดได้ เสียงดังมากนะคะแล้วน่ากลัวด้วยแต่พวกเรายังสู้อยู่เรายังยืนอยู่แล้วก็จนแม่เหมือนแอบสแกนแหละว่าหมดหรือยังขึ้นหมดหรือยังโอเคถ้าหมดแล้วรู้สึกว่าตรงนี้หมดวิญญาณละไม่มีไม่มีกระดูกละแม่สแกนไปโอเคตรงนี้ไม่มีแต่ตรงนั้นอาจจะหลงเหลืออยู่สักหลุมสองหลุมที่ไม่ยอมตื่นนะคะอาจจะหลับไหลไปนานแค่นั้นนะคะหลังจากนั้นก็ฟ้าก็เหมือนส่งสัญญาณเราอีกว่าไล่ให้เราเสร็จใช่ไหม ฟ้าเสียงร้องดังมากไล่ติดติดกัน แบบหลายครั้งมากแม่ก็เลยบอกเอาส่งสัญญาณรถหยุดพอแล้วสัญญาณมาแล้วว่าหมดแล้วกลับได้ เป็นอะไรที่บอกเราเป็นจังหวะพอกลับได้เสร็จเราโยกย้ายของออกฝนไม่ตกนะฟ้าเริ่มเปิดแต่รอบข้างนี่ฝนตกหมดเลย เป็นอ้อมเลยเพราะแม่ขับรถดูขับขับขับมองมาตรงนี้ว่างแล้วก็ไม่มีฝนนะลูกนะเหลือเชื่อมาก แสดงว่าแกก็เฮี้ยนอยู่ ช่วยช่วยเราตลอด ช่วยเราตลอดในการเอื้อที่จะให้เราประกอบพิธีจนมาวันนี้ ฟ้าเปิดอีกแม่บอกว่าก่อนจะออกมา ขอให้ฟ้าเปิด ขอให้ฟ้าเปิดเพื่อเพื่อจะทำพิธีให้ท่านให้เสร็จปรากฏว่าพอมาถึง เปิดฟ้าเปิดแล้วตรงที่เราทำพิธีตรงนี้ร่ม ระยะหนึ่งที่เราสวดนะคะที่ที่พระท่านสวดนะคะก็จะมีร่มเงาเหมือนเมฆหมอกอะมาบัง พอเสร็จพิธีแล้วนั่นดูฟ้าได้เลยค่ะแจงจางปางเหมือนเดิมนะคะ เป็นอันว่าเขาเป็นใจและอยากขึ้นเต็มที่แล้วตามที่สัมผัสได้เลยเรียบร้อยดีค่ะ
ก็ถือว่าที่นี่นะครับเขารับรู้ในการที่เราได้ทำบุญทำกุศลแล้วเนาะ
สำเร็จ ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็เลขธูปวันเลขวันนี้ยังไม่มีให้แต่ว่าจุดธูป
จุดธูปให้แล้ว
ก็ไปดูเลขธูปกันแล้วกันเนาะนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณแม่มากนะครับแม่ครูขวัญมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสาธุค่ะขอให้รวยๆทุกคนค่ะ รวยทุกคนลูก